ในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าการจมน้ำเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีค่ะ ซึ่งสูงมากกว่าการเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อและโรคไม่ติดเชื้อ รวมถึงสูงมากกว่าอุบัติเหตุจากการจราจรถึง 2 เท่าค่ะ จากปัญหานี้เองทำให้โรงเรียนเทศบาลเมืองเขาสามยอด1สังกัดเทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรี จัดโครงการป้องกันการจมน้ำในเด็ก ประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ เพื่อป้องกันการจมน้ำและเสียชีวิตของเด็กช่วงอายุระหว่าง 4 ปีถึง 15 ปี ทั้งยังเป็นการสร้างทักษะให้กับเด็กในการช่วยเหลือตนเอง สามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นที่ประสบภัยจากการจมน้ำได้อย่างถูกวิธีค่ะ ตามทักษะเบื้องต้นภายใต้การ CPR และ 3 หลักการง่ายๆ ค่ะ คือตะโกนโยนยื่นนั่นเองค่ะ
คุณปิยวรรณครับนัททีผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ให้ข้อมูลนะครับว่าจากข้อมูลกรมควบคุมโรคใน 10 ปีที่ผ่านมา การจมน้ำเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กไทยครับอายุต่ำกว่า 15 ปีเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งทุกสาเหตุ ประกอบกับกระทรวงมหาดไทยกำชับครับให้ความสำคัญกับมาตรการการป้องกันการจมน้ำในเด็กเพื่อลดการสูญเสีย กิจกรรมนี้ครับจะช่วยให้เด็กสามารถเรียนรู้กฎแห่งความปลอดภัยทางน้ำเช่น ไม่เล่นน้ำไม่เล่นใกล้แหล่งน้ำไม่เล่นคนเดียวรู้จักแหล่งน้ำที่มีความเสี่ยง รู้จักใช้ชูชีพหรืออุปกรณ์ลอยน้ำได้เมื่อต้องโดยสารเรือ เพื่อจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวและชุมชนต่อไป